เนื่องในโอกาสครบรอบ 67 ปี โรงเรียนบ้านดินดำ ขอเชิญชวนศิษย์เก่า ครูเก่า ผู้ปกครองนักเรียน พี่น้องประชาชน และผู้ใหญ่ใจดีที่มีจิตศรัทธา ร่วมทำบุญ ทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษา สมทบทุนในการก่อสร้างหลังคาเตาเผาขยะของโรงเรียน ที่พังเสียหายจากเหตุวาตภัย ปรับปรุงซ่อมแซมทางระบายน้ำ และจัดจ้างครูผู้สอน เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ร่วมสมทบทุนผ่านบัญชี ธนาคารธกส เลขที่ 02 022 854 3167 หรือสแกน QR Code e-donation ทุกยอดที่ร่วมทำบุญ สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ 2 เท่า หรือร่วมสมทบได้ในงานผ้าป่าสามัคคี 67 ปีโรงเรียนบ้านดินดำ วันอาทิตย์ที่ 13 เมษายน พุทธศักราช 2568 ณ โรงเรียนบ้านดินดำ ทุกยอดที่ทุกท่านร่วมทำบุญ ช่วยสนับสนุนพัฒนาโรงเรียนและนักเรียนบ้านดินดำ ให้เป็นคนดี คนเก่ง เรียนรู้อย่างมีความสุขต่อไป ขอบคุณค่ะ